มีการร้องเข้ามายังเพจดังในอุดรธานีบอกว่าแก๊งนี้มันเป็นวัยรุ่น แก๊งหัวเท่ามะเขือพวงเลียนแบบแก๊งป้าบัวผันไอ้แก๊งที่ไปอุ้มป้าบัวผันอะ
อ๋อ
ออกอาละวาดอยู่ๆมันก็ไปดักตีเด็กหนุ่มคนหนึ่งข้อหาหมั่นไส้หล่อเกินไปดูคลิปค่ะ ดูเพจบ้านดุงค่ะเขาบอกแบบนี้ชาวบ้านร้องเรียนมาจากบ้านหนองกาโนนสิมมาตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีบอกตอนนี้มีแก๊งวัยรุ่นหัวเท่ามะเขือพวงอายุน่าจะ12 ถึง 16 ซิ่งมอเตอร์ไซค์พกปืนลากมีดไปตามถนนในหมู่บ้านยิงปืนหน้าโรงเรียนยังไม่พอดักทำร้ายเด็กหนุ่มที่ชื่อหมูหยองอยู่ชั้นม.3 น้องถูกเตะก้านคอจนสลบคาเท้าได้ยินฝั่งตรงข้ามตั้งใจจะมาเตะแล้วกล้อนผมข้อหาเดียวเลยที่น้องหมูหยองโดนคือ หลอกเกิน หมั่นไส้
แค่นั้นนะ
แค่นั้นแหละทำไมอ่ะ
อ๋อ
คนเราต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ด้วยหรอ
มันควรจะต้องมีนะ
มันไม่มีไงเพราะถ้ามันมีเนี่ยหัวมันต้องโตกว่ามะเขือพวง
<chuckles> อ๋อนี่แปลว่าสมองมันน้อยมากเลยใช่ไหม
น่าจะอย่างนั้น
<chuckles> โอ้อ้าวนี่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วเรื่องราวนี้นะฮะทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ได้ตามไปจนเจอแก๊งคนก่อเหตุด้วยเพราะเราได้คุยกับแม่ของนายบาสถ้าดูตามผังทางขวามือเนี่ยแม่ของนายบาสเนี่ยนะฮะที่เป็นคนก่อเหตุไปกระทืบเขาไปฟันเขาโทษฐานหล่อเกินเนี่ยนะ
จ้ะ
แม่บาสยืนยัน
ว่า
ว่าลูกชายกับหมูหยองคนเจ็บเนี่ยรู้จักกัน แล้วหมูหยองมากดสตอรี่หัวเราะในคอมเมนต์ของบาสลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่
อ้าว
เรื่องมันก็เลยบานปลายตามประสาวัยรุ่นนัดใส่เดี่ยวกัน อยากให้ฟังความจริงฟังให้หมดแม่นะมีหลักฐานของลูกชาย คือจะบอกว่าถ้าไม่สนิทก็อย่ามาติดว้าวอย่ามากดหัวเราะในสตอรี่แบบนี้เอ้าลองฟังเสียงของแม่ดูนะฮะ
อ้าว
Story กันเด็กน้อยคันมักกด story เด็กน้อยเขาก็คือว่ามีการท้าทายหรือหาเรื่อง ก็เลยทักไป เขาก็ว่ามาหมัดต่อหมัดจ้ะคือกันได้ยินนำกันคือน้องก็บอกกันคือกันในแชทจ้ะมีแชทเป็นหลักฐานพร้อม
หลักฐานคือหลักฐานอะไรบ้าง
คือเขาทักต่างคนต่างทักกันมาท้าทายกันจ้ะแล้วก็นัดกันไป เขาเป็นคนนัดจ้ะแล้วเขาก็ฮู้จักเฮาพร้อม ซึ่งในข่าวนั่นเขาบอกว่าเขาบ่ฮู้จักบ่แม่นเขาฮู้จักจ้ะ
อืม
เขาฮู้จักแล้วเขาเป็นคนนัดสถานที่ที่สิไปตีพร้อม แล้วก็มันมีบอกพร้อมว่าโตต่อโตหมัด แล้วให้มันจบได้ จบแบบลูกผู้ชายพ่อ ผมลูกผู้ชายพ่อเขาเว้าพร้อมจ้ะแม่น
ประมาณนี้ใช่ไหม
จ้ะ
ปกติบาสเป็นคนยังไงครับลูกชาย
ก็ขี้ดื้อตามภาษาเด็กน้อยล่ะจ้ะบ่ได้ว่าลูกหนูเป็นคนดีเลยถามว่าแต่ว่าบ่เคยเว้าความเลยจ้ะ บ่เคยเว้าความถามผู้ใหญ่บ้าน
แม้แต่ก็รุนแรงไปไหมอะหมูหยองนอนโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงสลบไป2
โอ้ย
วันเลยนะ
โอ้โห
แล้วค่อยฟื้น
หลับยาว
ยังคงมีแผลอยู่ที่ขาด้วยแม่ของฝั่งหมูหยองบอกไม่ยอมหรอกแบบนี้เกินไป